ทุกคนอยากจะบอกว่าตอนนี้เรามาอุ้ยแต่มียอดเขาตรงนั้นด้วยหรอภูเขาสวยมากเลยนี่เรซิเดนต์ลพบุรีเรซิเดนต์จ้ะหันมานี้คือ Chef อั๋นนะฮะเป็นสเต็กแนวอาหารตามสั่งอาหารจานเดียวก็มีอาหารฝรั่งก็มีแล้วก็สารพัดสปาเกตตี้นะฮะเมนูเลิศมากอร่อยมากเขาบอกที่ดอกแพงพวยอยู่ข้างหน้านะจ๊ะทุกคนจ๋าฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรามาลพบุรีจะนึกถึงอะไรอันดับแรกนอกจาก Chef อั๋นนอกจากสเต็ก Chef อั๋นนอกจากโรงแรมดีๆอย่างโรงแรมเนี้ยเรซิเดนต์ลพบุรีเรซิเดนต์ที่เราไม่ได้ค่าโฆษณากันนะแต่เราบอกว่าอยู่ใกล้ๆกับ Chef อั๋นไงเพราะเราถือว่าอะไรที่เราไปกินแล้วอร่อยอะไรไปกินแล้วดีเราไปอยู่ที่ไหนมาดีเราก็จะลงคลิป TikTok แล้วก็ไม่ใช่ TikTok สิ YouTube ให้ถือว่าเป็นการโปรโมทจังหวัดอย่างถ้าเกิดลพบุรีเราจะต้องนึกถึง วังนารายณ์ใช่ไหม วังนารายณ์คู่บ้านศาลพระกาฬคู่เมืองแล้วอะไรต่อลือเรื่อง พระปรางสามยอด และอะไรต่ออะไรเกี่ยวกับดินสอพองแผ่นดินพระนารายณ์แล้วก็เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เหล่านี้จะเป็นสิ่งที่ทุกคนจะรู้จักนะจังหวัดลพบุรีแต่ว่าถ้าเกิดมาเมืองลพบุรีอยู่แต่ในเมืองอ่ะมันก็จะมีแต่ลิงไงเป็นเมืองที่แบบคนจะบอกว่าลิงจะชอบแย่งของกินถืออะไรไปมันจะชอบเข้ามาเป็นมิตรกับเรานี่จะเป็นรูปปั้นลิงเห็นไหมขี่คางคกทุกคน ขี่คางคกจ้ะ นะฮะงั้นเวลาเรามาแบบนี้ถ้าไม่ดีเราจะไม่ลง YouTube ให้นะไม่ใช่ง่ายๆนะจ๊ะเธอจะมาทำมาเป็นบอกว่าร้านนั้นดีร้านนั้นดังถ้าไม่เราไม่ได้ไปกินไม่ดีจริงเราจะไม่ลงให้นะจ๊ะอย่างอันเนี้ยเราต้องบอกว่า เราบอกต่อสิ่งดีๆจริงๆนะฮะถ้าเกิดไม่อร่อยไม่แซ่บนะฮะเราก็จะไม่โปรโมทให้ไม่บอกต่อให้อ่ะนะฮะโดยที่เราเรียกว่าอันนี้เป็นน้ำใจไมตรีที่ทางช่องของเรามีให้กับทุกคนนะยอดติดตามไม่เยอะแต่เราก็มีน้ำใจบอกต่อสิ่งดีๆกันทุกอย่างนะฮะอย่างเราไปเชียงใหม่เราก็ได้ไปรีวิวโรงแรม5ดาวดีๆไปตรังไปกินร้านหมูย่างไปหาดใหญ่ก็ได้กินร้านอาหารดีๆเราก็จะแบบมาบอกต่อกันนะฮะเพื่อให้เป็นคอนเทนต์ที่ไม่ซ้ำใครที่สำคัญคือเราจะทำแบบว่าไม่ต้องตัดต่อมากนะฮะง่ายๆถ่ายกันสดๆเลยนะทุกคนอันนี้ต้นอะไรอ่ะทุกคนรู้ไหม อ๋อต้นไม้ประจำจังหวัดของลพบุรีนี่ดอกพิกุลนะมีคนถามเข้ามาว่าจังหวัดลพบุรีมีต้นไม้อะไรดอกพิกุลอย่าต้นพิกุลนะทุกคนต้นพิกุลแล้วก็ที่สำคัญคือถ้าเกิดเราจะตื่นเช้ามาอาหารเช้าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปกินอาหารเช้าที่ไหนดี นะเห็นก็บอกว่าถ้าไปกินโจ๊กเนี่ยโจ๊กไข่เค็มก็ทำมาจากดินสอพองซึ่งดินสอพองแหล่งดินสอพองของลพบุรีมีคุณภาพเยอะที่สุดของประเทศนะฮะแต่ถ้าเกิดจะมาสเต็กที่อร่อยที่สุดนี้ต้องพนัสนิคม Chef อั๋นสาขาแรกแต่ว่าที่นี่เนี่ยลพบุรีเป็นสาขา2นะทุกคนนะฮะเป็นสาขา2เนี่ยอร่อยมากทุกคนเข้าออกเข้าออกดูสิเห็นไหม เนี่ยเดี๋ยวเรากินต่อนะทุกคนเดี๋ยวเราโพสต์คลิปนี้กันนะอ่ะเมนูอีกรอบหนึ่ง ฝากเมนูที่เราชอบดูเมนูจังเลยอ่ะ ชอบดูเมนู นะครับ ดูสินะทุกคนทะเลพิโรธนะฮะอันนี้แบบ เป็น กะเพราหอยแมงภู่นะฮะทุกคนโอ้ยเมมจะเต็มแล้วอ่ะลูกถ่ายจนเมมจะหมดแล้วอ่ะ นะฮะพริก ไม่เป็นไรพอดีเลยดูสิทุกคน อ่ะฝากทุกคนฝากติดตามเนาะ EP 4 EP 5 อะไรก็ว่าไปนะทุกคนอย่า Chef อั๋น2สาขานะคะ ของดีลพบุรีจ้าพอดีเป๊ะเลยเวลา นะฮะ อ่ะ ขอบคุณมากครับ